แคนดี้ สตางค์ รัน มิ้น ปุณ ลิน สารพัดของกุ๊กกิ๊ก ทั้งหมดคือเครื่องปรุงเพื่อสรรสร้างสาวน้อยอย่างสมบูรณ์แบบ แต่ศาสตราจารย์ยูโทเนียมได้เติมสารพิเศษเข้าไป คือ ความหลากหลายทางเพศ แล้วได้เกิดเป็น LGBTQ plus ด้วยพลังที่เหนือมนุษย์ที่มีอยู่ในตัว เลขที่ ห้า สิบ สิบสี่ สิบหก สิบแปด และ สามสิบสี่ จะพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสด้วยพลังแห่งอำนาจ Powerpuff Girl ความหลากหลายทางเพศ LGBTQ plus ตอน กล้าเป็นตัวของตัวเอง
ณที่เมืองทาวน์สวิล <sighs> กว่าจะได้มุมสวยๆ หานานมากเลย ถ่ายตรงนี้ละกัน จะได้เอาไปลง story สักที
เฮ้ย นั่นฮิมกำลังทำอะไรน่ะ โคตรตลกเลย หึมแกล้งหน่อยละกัน
เฮ้ย นายทำอะไรของนายน่ะ
ฮึมเต้นตามนายไง ตลกชะมัดเลย ผู้ชายบ้าอะไรทำตัวเหมือนผู้หญิง
เกิดอะไรขึ้นหรอทำไมถึงเสียงดังกันจังเลย
อายบ้างหรือไง อ้าว มาพอดีเลย มาดูสิ ใครก็ไม่รู้ทำตัวไม่สมกับเป็นผู้ชายเลย ตลกชะมัด
ฮะ พี่ฮิมเนี่ยนะ เขาก็ดูเป็นผู้ชายนะแก
ฮะ ผู้ชายเนี่ยนะ อีขยักขยง
นี่ โมโจ เธอไม่ควรไปว่าฮิมแบบนั้นนะ
เฮ้ย อะไร ผู้ชายก็ต้องเป็นผู้ชายสิ
ใช่แล้วแหละ เราไม่ควรไปตำหนิฮิมแบบนี้นะ ทุกคนเป็นตัวของตัวเอง เราไม่ควรไปก้าวก่าย สมัยนี้ใครจะเป็นอะไรก็ได้ทั้งนั้น เราควรยอมรับซึ่งกันและกันนะ
เฮ้ย ได้ชอบ
เฮ้ย หยุดฟังก่อนสิ
A few moments later.
เฮ้ย หยุดฟังก่อนสิ หยุดฟังก่อนสิ ฟังก่อนสิ
ฟังก่อนสิ เฮ้ย ฉันผิดตรงไหน ไม่เข้าใจเลย ไม่เข้าใจ
Uh.
เฮ้อ ทำไมต้องหน้าหนาวด้วย ฉันไม่ชอบเลย
ก็หน้าหนาวพระจันทร์สวยไงล่ะ
ฉันมาทำอะไรที่นี่